วิบากกรรมการติดการพนัน การพนันเป็นอบายมุขที่นำไปสู่ความเสื่อมของชีวิต แต่คนจำนวนไม่น้อยก็ยังหลงหมกมุ่นอยู่กับมัน อย่างไม่ลืมหูลืมตา นั่นก็เป็นเพราะความโลภที่มากเกินกว่าเหตุ คนที่เล่นการพนันส่วนใหญ่ จึงมักมีเสียมากกว่าได้ ซ้ำบางรายต้องกู้หนี้ยืมสิน บางคนต้องกลายเป็นคนลักขโมย เป็นคนขี้โกหกหลอกลวงตามมา ในที่สุดชีวิตก็จมอยู่กับวังวนแห่งความทุกข์ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนที่ติดการพนันกับสิ่งที่เขาได้รับทั้งหมดนั้น ล้วนแต่เป็นกรรมที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขาเอง หากเขาไม่โลภจนเกินเหตุ ชีวิตก็จะไม่ตกต่ำอยู่ในสภาพเช่นนี้